สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทยค่ะ คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันกันทิยาพรเนชัยรัตน์รับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะคะสำหรับในวันนี้นะคะ เราก็มีเรื่องราวข่าวสารมากมายดีๆที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังอีกมากมายเช่นเคยค่ะ เรื่องราวแรกนะคะ เกี่ยวกับทางด้านของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้เป็นประธานและกล่าวปาฐกถาในงาน Amazing Thailand Networking Event with the Prime Minister of Thailand นะคะ ซึ่งสรุปสาระสำคัญของปาฐกถาได้ดังนี้นะคะ รัฐบาลประกาศให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นปี Amazing Thailand Grand Tourism and Sport Year สองพันยี่สิบห้า ค่ะ โดยรัฐบาลนั้นให้ความสำคัญต่อการส่งเสริมการท่องเที่ยว ในฐานะหนึ่งในเครื่องมือสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศค่ะ ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด รัฐบาลประสบความสำเร็จในการเพิ่ม จี ดี พี ของประเทศจากการท่องเที่ยว ไทยได้ให้การต้อนรับนักท่องเที่ยวต่างชาติเกินเป้าหมาย สามสิบห้า ล้านคน สร้างรายได้รวมกว่า สี่สิบเจ็ดจุดสี่สิบ พันล้านยูโร หรือคิดเป็นร้อยละ สิบห้า ของ จี ดี พี และในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นี้นะคะ รัฐบาลตั้งเป้าดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้าไทย สามสิบเก้า ล้านคน สร้างรายได้ เก้าสิบแปด พันล้านยูโร โดยคาดการณ์ว่าจะมีนักท่องเที่ยวจากยุโรป สิบจุดหกสอง ล้านคนซึ่งก็จะสร้างรายได้ ยี่สิบสี่จุดยี่สอง พันล้านยูโร และเพื่อบรรลุเป้าหมายดังกล่าวนะคะ รัฐบาลได้ดำเนินมาตรการสำคัญ ห้า ประการ ผ่านวิสัยทัศน์ Thailand Tourism นะคะ เพื่อที่จะยกระดับประเทศไทยให้เป็นจุดหมายปลายทางระดับโลกค่ะ ได้แก่ หนึ่ง ค่ะ การเพิ่มความสะดวกและความปลอดภัยในการเดินทางค่ะ โดยเฉพาะการปรับปรุงมาตรการการตรวจลงตรา เพื่อที่จะตอบสนองความต้องการที่หลากหลายของนักท่องเที่ยว ซึ่งรวมไปถึงการยกเว้นการตรวจลงตราสำหรับชาวต่างชาติจาก เก้าสิบสาม ประเทศดินแดนนะคะ การตรวจลงตราประเภท Long Term Resident Visa และการตรวจลงตราณช่องทางอนุญาตของด่านตรวจคนเข้าเมือง ขณะเดียวกันรัฐบาลยังได้นำเทคโนโลยีใหม่มาใช้นะคะ อย่างเช่น ระบบ e-visa ระบบพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคล ในสนามบิน หก แห่งทั่วประเทศค่ะ แล้วก็เตรียมให้บริการระบบตมหก ออนไลน์นะคะ นอกจากนี้นะคะ รัฐบาลยังคำนึงถึงความปลอดภัยสูงสุด โดยเสริมสร้างระบบตอบสนองเหตุฉุกเฉิน และมาตรการความปลอดภัยที่เข้มงวด ในสถานที่ท่องเที่ยวจึงมั่นใจได้ว่ารัฐบาลห่วงใยถึงความปลอดภัยและความมั่นใจของนักท่องเที่ยวค่ะ สอง ค่ะ การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน รัฐบาลได้มุ่งพัฒนาให้ไทยเป็นศูนย์กลางการบินของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ตั้งเป้าเพิ่มขีดความสามารถและผู้ใช้บริการนะคะ เป็น สองร้อยห้าสิบ ล้านคนต่อปี ผ่านการดำเนินการดังนี้ค่ะ สองจุดหนึ่ง ขยายสนามบินสุวรรณภูมิและดอนเมือง สองจุดสอง ปรับปรุงสนามบินภูมิภาคได้แก่สนามบินอู่ตะเภา ภูเก็ต และเชียงใหม่ และ สองจุดสาม นะคะ ก่อสร้างสนามบินใหม่ เช่น สนามบินอันดามัน และล้านนาค่ะ นอกจากนี้นะคะ รัฐบาลยังผลักดันการเพิ่มเที่ยวบิน และเปิดเส้นทางการบินใหม่ๆ สู่ประเทศไทย พร้อมทั้งขยายเครือข่ายรถไฟความเร็วสูง เชื่อมโยงไทยกับลาวและจีน และรถไฟความเร็วสูง เชื่อมโยงสนามบินสุวรรณภูมิ ดอนเมือง และอู่ตะเภา เพื่อที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวตลอดทั้งปี และการกระจายการท่องเที่ยวไปยังสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ๆทั่วประเทศอีกด้วยนั่นเองนะคะ สาม ค่ะ ซอฟต์พาวเวอร์ไทย ด้วยประเทศไทยนะคะ มีทุนทางวัฒนธรรมที่อุดมสมบูรณ์ และเสน่ห์ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก ซอฟต์พาวเวอร์ของไทยนะคะ ไม่เพียงอยู่ในความภาคภูมิใจของชาตินะคะ แต่ยังคงอยู่ในรอยยิ้ม อาหารศิลปะ และการเป็นเจ้าบ้านที่ต้อนรับอย่างอบอุ่น และการนำเสนอให้เห็นในซีรีส์ The White Lotus ทั้งนี้นะคะ รัฐบาลได้ใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่น ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงศักยภาพและเอกภาพของไทย รวมไปถึงแรงงานที่มีทักษะสูงและนวัตกรรม เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์ และบริการของประเทศอีกด้วยนั่นเองค่ะ สี่ นะคะ ศูนย์กลางการท่องเที่ยว เชิงการแพทย์และส่งเสริมสุขภาพค่ะ รัฐบาลได้มุ่งเน้นให้ไทยเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวด้านการแพทย์และสุขภาพ ด้วยราคาที่แข่งขันได้ ความเชี่ยวชาญที่หลากหลาย สถานพยาบาลที่มีมาตรฐานสากลในภูมิภาค และการต้อนรับที่อบอุ่นของคนไทย จึงทำให้การท่องเที่ยวเชิงการแพทย์และส่งเสริมสุขภาพของไทย เติบโตอย่างต่อเนื่อง สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจถึง หนึ่ง ล้านล้านบาท โดยไทยพร้อมเปิดรับการลงทุนและขยายระบบนิเวศการท่องเที่ยว เชิงการแพทย์ และส่งเสริมสุขภาพอย่างครบวงจรต่อไปค่ะ และ ห้า นะคะ นั่นก็คือการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน ถือเป็นอีกกุญแจสำคัญที่รัฐบาลกำลังพัฒนาการท่องเที่ยวให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และร่วมมือกับทุกภาคส่วน สนับสนุนมาตรฐานด้านความยั่งยืนในแหล่งท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน เพื่อที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงในเชิงบวก ส่งเสริมความสมดุลและนำความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ทุกคนนั่นเองนะคะ โดยการได้รับเลือกให้เป็นเจ้าภาพการประชุมระดับโลก Global Sustainable Tourism Conference สองพันยี่ สิบหก สะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของไทยในการสร้างอนาคตที่ยั่งยืนและครอบคลุมมากขึ้นสำหรับการท่องเที่ยวอีกด้วยนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ นายกรัฐมนตรีได้กล่าวว่าในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ค่ะ รัฐบาลได้ประกาศให้เป็นปี Amazing Thailand Grand Tourism and Sport Year สองพันยี่สิบห้า พร้อมกับเชิญชวนนักท่องเที่ยวให้เข้าร่วมกิจกรรมนะคะ ซึ่งก็จะจัดขึ้นตลอดทั้งปีนั่นเองนะคะ โดยก็จะเริ่มตั้งแต่เดือนเมษายนค่ะ นั่นก็คือการเฉลิมฉลองเทศกาลสงกรานต์หรือว่าปีใหม่ไทย Summer Festival มหาสงกรานต์ การฉลอง Pride Month สองพันยี่สิบห้า ในเดือนมิถุนายน เทศกาลลอยกระทง ลอยกระทง River of Light ในเดือนพฤศจิกายน และการเฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่ปลายปี ซึ่งในงาน Amazing Thailand Countdown นะคะ ทั้งนี้ค่ะ ไทยพร้อมที่จะเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันกีฬาระดับโลก เช่น เอฟ ไอ วี บี Women's Volleyball World Championship สองพันยี่สิบห้า และ ซีเกม สองพันยี่สิบห้า ค่ะ โดยนายกรัฐมนตรีนะคะ ได้ย้ำถึงความมุ่งมั่นการจัดงานเฉลิมฉลองที่ยิ่งใหญ่มากขึ้นในปีต่อๆไป ตลอดจนขอบคุณการเป็นพันธมิตร และความเชื่อมั่นในศักยภาพของไทย พร้อมกับเชิญชวนให้ร่วมงานเฉลิมฉลองปีที่พิเศษปีนี้ไปด้วยกันอีกด้วยนั่นเองนะคะ และสำหรับข่าวต่อไปนะคะ ที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังค่ะ ทางด้านของนางสาวสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะคะ ได้กล่าวว่าตามที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะ ก็ได้มีมติเห็นชอบให้ส่งเอกสารขอบรรจุรายชื่อ แหล่งพระปรางวัดอรุณ ราชวราราม อัตลักษณ์แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ในบัญชีชั่วคราวของมรดกโลก ซึ่งเป็นตัวแทนของสถาปัตยกรรมในพุทธศาสนาประเภทพระปรางที่มีความโดดเด่นที่สุด เป็นอัตลักษณ์หนึ่งเดียวของประเทศไทยและภูมิภาคเอเชีย คุณสมบัติที่เลือกนำเสนอตรงตามเกณฑ์มรดกโลกข้อที่หนึ่งและข้อที่สองคือเป็นผลงานสถาปัตยกรรมและศิลปกรรมชิ้นเอกแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ที่ได้รับอิทธิพลมาจากพระปรางในศิลปะอยุธยาและพัฒนามาเป็นลักษณะเฉพาะของพระปรางที่มีเพียงหนึ่งเดียวในสมัยรัตนโกสินทร์ค่ะ ขั้นตอนต่อจากนี้นะคะก็จะเป็นการส่งเอกสารขอบรรจุรายชื่อในบัญชีชั่วคราวในนามของประเทศไทยไปยังศูนย์มรดกโลกณกรุงปารีสสาธารณรัฐฝรั่งเศสภายในเดือนเมษายนนี้นะคะเพื่อที่จะนำเสนอเข้าสู่วาระการประชุมและมีการรับรองการบรรจุรายชื่อแหล่งพระปรางวัดอรุณในการประชุมคณะกรรมการมรดกโลกสมัยสามัญที่จะมีขึ้นในช่วงเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคมปีนี้นั่นเองค่ะทั้งนี้นะคะทางด้านของกระทรวงวัฒนธรรมได้มอบหมายให้กรมศิลปากรประสานและก็ให้คำปรึกษาแนะนำวัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหารในการเตรียมความพร้อมเมื่อมีการ รับรองการบรรจุรายชื่อในบัญชีชั่วคราวของมรดกโลก โดยจะมีการศึกษาด้านโบราณคดีที่บริเวณพระปรางวัดอรุณ เพื่อที่จะตรวจสอบเทคนิควิธีการก่อสร้างพระปราง และความมั่นคงแข็งแรงของพระปราง ควบคุมดูแลการอนุรักษ์โบราณสถานต่างๆ ภายในวัดให้อยู่ในสภาพที่ดี และสงวนรักษาความเป็นของแท้ดั้งเดิม และความครบถ้วนสมบูรณ์ตามหลักการอนุรักษ์สากล ปรับปรุงสภาพภูมิทัศน์ และการใช้พื้นที่ภายในวัดตามผังแม่บทวัดอรุณ และแผนบริหารจัดการพื้นที่ภายในวัดอรุณอีกด้วยนั่นเองนะคะ นอกจากนี้นะคะจะมุ่งเน้นให้มีการเก็บข้อมูลการศึกษาตามกระบวนการในการมีส่วนร่วมของประชาชนทุกภาคส่วนในการนำเสนอพระปรางวัดอรุณเป็นมรดกโลก ซึ่งก็ข้อมูลเหล่านี้นะคะจะนำมาใช้ประกอบกับการจัดทำเอกสารขอขึ้นทะเบียนมรดกโลก ขั้นตอนการดำเนินงานหลังจากที่ได้รับการบรรจุรายชื่อในบัญชีเบื้องต้นครบหนึ่งปี วัดอรุณราชวรารามจะต้องส่งเอกสารขอรับการประเมินขั้นต้นไปยังศูนย์มรดกโลกภายในวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หรือของทุกปีนะคะ ซึ่งทางศูนย์มรดกโลกนะคะจะแจ้งผลการประเมินเบื้องต้นให้ทราบภายในวันที่ หนึ่ง ตุลาคมของปีถัดไป เพื่อใช้ขอเป็นเอกสารประกอบในการนำเสนอเอกสารขอขึ้นทะเบียนมรดกโลกฉบับสมบูรณ์ ซึ่งต้องส่งคืนถึงศูนย์มรดกโลกภายใน ห้า ปี หลังจากได้รับผลการประเมินขั้นต้น กระทรวงวัฒนธรรมจึงได้เร่งให้มีการเตรียมความพร้อมของวัดอรุณราชวราราม ในการนำเสนอและตรวจประเมินแหล่งเพื่อขอประกาศขึ้นทะเบียนมรดกโลกตามลำดับอีกด้วยนั่นเองค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวข่าวสารดีๆที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังในรายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทยค่ะ หากคุณผู้ฟังท่านใดสนใจรับฟังรายการเราย้อนหลัง รับฟังได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast ดิฉันกันทิยาพรเนตรชัยรัตน์รวมถึงทีมงานรายการทุกท่าน ต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อน พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย
ร้อยสามสิบแปด ปีแห่งเกียรติภูมิ ร้อยสามสิบแปด ปีแห่งความมุ่งมั่นในการพิทักษ์รักษาและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ เปลี่ยนผ่านและปรับปรุงโครงสร้างกองทัพให้มีความเหมาะสมทันสมัย พร้อมกับสร้างความเชื่อมั่นศรัทธาและส่งเสริมคุณภาพชีวิต ความมีเกียรติมีศักดิ์ศรีของทหารในภาพรวม ให้พร้อมที่จะยืนเคียงข้างและก้าวเดินไปพร้อมกับพี่น้องประชาชนชาวไทยในการขับเคลื่อนประเทศให้มีความก้าวหน้าวัฒนาสถาพรสืบไป
ฉันมีสิทธิ์ คุณมีสิทธิ์ เราต่างก็มีสิทธิ์ และต้องเคารพสิทธิ์ของกันและกัน เพราะศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ สิทธิเสรีภาพ และความเสมอภาคของบุคคล ย่อมได้รับความคุ้มครอง หากถูกละเมิดหรือพบเห็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน อย่านิ่งดูดาย ร้องเรียนได้ที่สำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ สายด่วน หนึ่งสามเจ็ดเจ็ด เพราะสิทธิมนุษยชนเป็นเรื่องของทุกคน